สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปุยอีกแล้วนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือค่ะ วันนี้นะคะ ปุยก็จะพามารู้จักกับรถเก๋ง Honda Civic FD นะคะ ตัวนี้นะคะ ปี สองพันเก้า ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ เห็นไหมคะ มาพร้อมกับความสวยความงาม ส่วนกันชนก็เป็นนี้ค่ะ รถเก๋งนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความกระทัดรัด ความคล่องแคล่วในตัวเมืองหรืออะไรหรือเหมาะสำหรับทุกๆเพศทุกวัยเลยค่ะ รถเก๋งตัวนี้จะเครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ ส่วนทางล้อและแม็กนี่เขาแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับยางใหม่ด้วยค่ะ นี่จะเป็นรูปด้านท้ายนะคะ รถเก๋งสำหรับทรงพลรวมยนต์ของเรานั้นไม่ว่าจะอาชีพไหน มีรับเป็นเงินสดหรือว่าเงินเดือนก็สามารถทำได้นะคะ ออกรถได้นะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆก็ออกได้ค่ะ เพียงแค่ขอให้คุณมาคุยกับเราปรึกษากับทางเรา คุณก็จะมีสิทธิ์ออกรถค่ะ จากเราชมความด้านนอกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวปุยจะพาไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราเข้ารถมาแล้ว รถก็จะมีคอนโซลที่สวยงามดูสบายตามากเลยค่ะ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้ก็จะถือสภาพจากโรงงานเลยค่ะ มีความสวยงามละเอียดสบายตา แล้วก็ คนเก่า ดูแลดีมากเลยค่ะ เมื่อเราชมความสวยทั้งด้านนอกและด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทราบราคากันเลยดีกว่าค่ะ ราคารถเก๋ง Honda Civic FD ตัวนี้จะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทถ้วนค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับ ทางช่องทางด้านนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ